โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้
โอ้โห โอ้ยเส้นดีเหลือเกินนะคุณเอ้ย
จิตใจ
โอ้ยยัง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  แหม
มอบเพลงนี้ให้เลยดีกว่า
เพลงอะไรครับ
มีแฟนหรือยังคนดี อะไรจ๊ะ
ใครโทรหาวะเนี่ย
เมมก็เต็มอยากจะถ่ายจังเลย ขอร้องนะ เป็นงานโต๊ะจีนเราทำอะไรแบบไม่สุภาพอะสิ
อืม
แหม นี่ อะไรนะ
ฮะ
แม่ไม่ถือ
ไม่ไม่ถือ
ไม่ไม่ถือ
โอ้โห
กันเองนะแม่ เอางั้นนะ
เอางั้นนะ
โอเคโอเคโอเค อาจารย์มันเป็นยังไงลำโพงซ้ายเต้น สองนาฬิกา เป็นตรงไหนทำไมมันตีดัง
ไม่ไหวไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ว่า พี่ว่าเราไป เออ
ของเขาทำได้เหรอ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนี้ทำได้เหรอ เอาฝั่งนี้
อย่าไปยอมเขาดิ
พี่มอบให้ไลอันแล้วกัน มา เป็นห่วง
ฮะ
เป็นห่วงเขาด้วย
กลัวเวทีเขาพัง เป็นไรบ้างวะ
โอ้โห ให้เขาเล่นขนาดนี้ให้ค่าตัวเขาเพิ่มหรือเปล่า
โหเรื่องทิ้งไม่คิดชีวิตเลยเมื่อกี้เออ
ฮะ battle กันหน่อยได้ไหม อ่ะสองคน battle กัน
มาสองสาวมาเลย เฮ้ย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  มา
ซ้ายและขวา
สติหลุดไปแล้วเมื่อกี้
ใครจะแน่กว่ากันนะฮะ ไป สบายโค้ง
โอ้โห
ไถหน้าไปที่เรียบร้อยครับ
ไม่ไม่ พายเตอร์กลับเล่นบ้านไป
ไม่เมื่อกี้เขาทำทำได้พี่เมื่อกี้ทำได้ มัน ไม่ถือหรอ ใช่เหรอมันมันทำยากป่ะ
อย่า อย่า
โยมโยมถือว่าอาตมาขอบวช
ลองเลยลอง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 
ผมมันจะดูไม่ดีพี่